ฮะ 33ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัดน้ำพาง เป็นวัดดังของจังหวัดน่าน อย่างครับต้องรวมกัน สวัสดีครับผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บ้าน
เอาเอาเหรียญเอาเหรียญ
บ้านน้ำพางไทย อ๋อเหรียญครับ
เออเพิ่นจะมอบเหรียญให้พร้อมเพิ่ม
อ๋อ เท่าไหร่
ร้อยเออคนร้อยคนร้อยก็ได้ ครับผมไม่ครับ ดอนเนาะ พร้อมละ
แม่น้ำพางครับ มันเป็น แม่น้ำที่สงวนแล้ว มีปลา เล็กปลาใหญ่มากมายเลย โอ้ ปลาตัวใหญ่มาก ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าปลาพุงครับ ปลาพุง
วันนี้เราจะมากราบสักการะ สรีระสังขารของหลวงพ่อทอง หรือพระครู วิทิตนันทเวช เจ้าอดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำพาง สังขารไม่เน่าไม่เปื่อย แต่มันอยู่ข้างในมั้งอยู่ในโรงเย็นมั้ง
อืม
นี่ แต่อยู่ใน เป็นโรง ห้องเย็นนั่นน่ะ โลแก้วนะโลแก้ว มันเน่าเลย แห้ง
เข้าไปหอเลย
แต่ไม่ได้ใจความเย็นนี่นะแต่ว่าใส่โลแก้วเอา
ได้ไปได้ก่ะ
โรงแก้ว
เข้าไปหอได้อ่ะ
ความเย็นเนี่ย ที่พอ แต่ว่าเราเปิดพอ
อ๋อฟังพุ่นพอได้กะ ฮะพอได้อยู่อีก
อ้อมไปดูว่าพออะไร
เออ
เนี่ย
นี่ครับสรีระสังขารของหลวงพ่อทองครับ ไม่เน่าไม่เปื่อยครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ เป็นอุโบสถของวัดน้ำพางนะครับ เป็นวัดเก่าวัดแก่วัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ขอเข้ามา
หัวใจมหาร ของมทรหัวใจมหารเนี่ยในเนี่ยที่โค้งขอบเนี่ยที่ว่าป้องกันขโมยอ่ะ
ไหน อ๋อ อ๋อ
ภาพต่างๆ
ป้อง ที่ว่าป้องกันขโมย
ถ้ามัน
มาลักขโมยแบบว่าไปเลย
มีนั่นน่ะ เนี่ยภาพสมัยก่อนเนี่ย
มาพระแก้วมรกตกัน
พี่น้อง พระ
ขอเข้ามาด้วยนะครับ
พระเรา
ภาพออก
นี่เป็นยักษ์ไว้นะแต่เราวันหน้าเหรอหมดแล้วเนี่ยเอามาโชว์อยู่
อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะหัวใจทหารเหรอ
นี่ไง
เนี่ย
นี่ครับป้องกันสัตว์
พ่อหัวใจทหารเนี่ยเหรอ
ฮะนะเดี๋ยวทหาร อันนี้คือพระราชาคณะ
ป้องกันที่ทำโกงไว้
อันนี้ราชาคณะนอกเหรอจะได้
ชอบมาขโมย
นั่งไหม
สังกัจจายครับเห็นตั้งแต่ตอนเด็กๆเลย
นี่เขาจะหามมันนี่ก้าดอน
เปิดมาก็เห็นแล้ว
ยัง
เขาจะหามอันนี้เนี่ยที่ พระเพลิงนะที่ว่าพระราชทานเนี่ย
ก็อันนี้ เป็นประธานอะไร
ไอ้โบสถ์ร้านน่ะ
ที่แล้วหนูติดฝึกรดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไงวะพี่
ค่อยว่ากัน เขาอยู่บน